สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนมาค่ะ เจอกันอีกแล้ว อันนี้เลขกำลังวัน อันนี้เลขฝัน เลขฝันน้องตีมาให้แล้ว ตีมาบอกว่าฝันเจ็ดนี่แหละ ตีมาให้มีแปดแปดด้วยนะ เลขฝันจะเข้าไม่เข้าไม่รู้ แต่นี่ ตีมาให้เรียบร้อย ตีที่ฝันว่าปลาดุกเขาขายไม้ละ ไม้ละเจ็ดบาท หรือจะเป็นปลาดุก หรือจะเป็นสอง สองตัว ยิ่งพูดยิ่งเยอะเอาแค่นี้แหละ แล้วก็มาชนเลขกำลังวันก็คือเลขเจ็ดเนาะ นี่ ชนเลขเกมา มาดูสูตร สูตรหนึ่ง มาดูสูตรหนึ่ง สูตรสามกัน ขอกระดาษแป๊บหนึ่ง งวดที่แล้วเข้านะ งวดที่แล้วเข้านะคะ สูตรนี้เข้าที่ห้าหนึ่งนะ แต่สูตรหนึ่งกับสูตรสามหลุดนะ แต่ไม่เป็นไรมันหลุด หลุดมันก็หลุดแค่งวดเดียว มันไม่หลุดต่อเนื่อง มาค่ะ เดี๋ยวเขียนให้ ดูไปก่อน เดี๋ยวเขียนให้นะ ไหนนะ ทำไว้แล้ว ถ้ามีโอกาสก็จะมาลงให้ แต่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเหมือนคนอื่นเลย แต่ยอดกดติดตามมันจะเยอะได้ไงเนาะทุกคน ก็เพราะแอดไม่ค่อยได้ลง แอดทำงาน เอ้ย โทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เย้ ยี่ห้าเอส อัตตา ซื้อมาใหม่ ดู สูตรหนึ่ง ประจำวันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบหก เดือนสอง หกแปด อ่า สูตรสอง สูตรสอง เข้ามา เฮ้ย ไม่ใช่สูตรหนึ่ง เข้ามายี่สิบสี่งวด โทษ โทษที ยี่สิบสี่งวด งวดที่แล้วหลุด งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว หลุดนะ ตามต่อตามต่อ หลุดแค่งวดเดียวแหละงวดหน้าก็มา ถ้าสูตรนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเพราะหลุดมันก็หลุดแค่ งวดเดียวมันก็มา สูตรหนึ่งอยู่ไหน โอเคสูตรหนึ่งมามันจะชนกันไหมแล้วชนเรามาจับเลขชนกันอีกโค้งสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายค่อยมาจับ อันนี้เอาสูตรหนึ่งกับสูตรสองไปก่อนถ้าทันนะถ้าเวลาทันนะ สูตรหนึ่งก็จะมี ศูนย์หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ขอปากกาแดงนะ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์อ้าวทำไมไม่มางวดที่แล้วศูนย์ศูนย์เนี่ย มาทำไมงวดนี้มันไม่มาแล้ว ดูสิ งวดที่แล้วนี่ไม่มานะ อืม เจ็บใจ หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ตัดไปเลยไม่มาหรอกรับประกัน ไม่มาอีกแน่นอน หรือศูนย์จะมางวดนี้อาจจะศูนย์มาแต่ศูนย์ศูนย์น่ะไม่มาแต่เลขศูนย์น่ะน่าจะมา น่าจะมาเหมือนเดิม สองแปดสองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สอง ศูนย์ สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ หกแปด หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หก ศูนย์โอเค มาชนกันไหมดูสิ มันจะชนกันเดี๋ยวชนกันสามสูตรไหมว่าชนกันที่ศูนย์ ศูนย์แต่หนึ่งอ่ะไม่ชนศูนย์หก สี่ เจ็ดโอเคเก้าไม่ชนไม่มีเก้า เอาละงานงานนี้จะมีเก้าไหม แปดก็มีแต่แปดไม่ชนอ้าว ตายแล้วตายแล้วอาจจะเจ็ดมาสามสูตรก็ได้มา มาต่อกันที่ สูตร สาม สูตรสามเข้า มา ห้างวด หลุดงวดที่แล้วนะ หลุดงวดที่แล้ว มาตามต่อจ้า จำวันที่ สิบหก เดือนสอง หกแปด โอเค ตามต่อสุดสุดสามสุดสามอยู่ไหน เขียนผิดเปล่าวะ อันนี้สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรสาม โอเค ไม่ผิด สูตรสาม ก็จะมี หก เก้า สอง ห้า แปด อ้าว แปด ชนกัน ชนกับสูตรหนึ่งเว้ย เก้า เก้าก็ชนกับสูตรสอง เอาละ งวดนี้ไปคนละทางเลย ไปทางเดียวกันก็ยังไม่ถูกเลย ตาแดงแหละเห็นชัดดี หกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกมาหรือเปล่าคะทุกคน งวดนี้ หกสี่ เพราะมันชนสามสูตรเลย เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สองเก้า สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองสี่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ โอเค มาเร็ว มาเร็ว เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะ เดี๋ยวเจอ อาจจะมาสรุป เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันว่า มาดูว่ามันชนเลข เลขหก อ่า เลขหกมาสามสูตรเลยทุกคน เลขหก เลขหก แล้วก็เลขสี่ เลขสี่ก็มาสามสูตร เอาแล้ว อืม งวดที่แล้วเดี๋ยวนะ งวดที่แล้ว ชนสาม สามสูตรชนกัน ชนกันสามสูตรเนี่ย งวดที่แล้วนะ อันนี้ชนสองสูตรอันนี้ชนหนึ่งสูตรแล้วก็มาจับจับมันก็เข้าอยู่นะถ้าจับได้มันก็มีอยู่ถ้าจับมาสาม สอง สามห้า แล้วก็ หนึ่งห้า หนึ่งสอง มันก็เข้าอยู่ถ้าจับสูตรเนาะ งวดที่แล้ว เข้าที่ห้าหนึ่งเอามาดูว่างวดนี้มันจะชนกัน ยังไง อันนี้ก็เลขฝันจะเข้าไม่เข้าไม่รู้อันนี้ตีมันไม่ได้ฝันเป็นตัว ฝันเราไปซื้อปลาดุกเขาบอกว่าไม้ละเจ็ดบาท ปลาดุกมันมีอยู่สองตัว แอดก็เลยบอกว่าแล้วอีกตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าเจ็ดบาทเหมือนกันอ๋อราคาก็คือ ราคาเจ็ดบาทหมดเลยก็เลยบอกว่าเอาสองตัวอืมเห็นมันถูกดีมันตุมัน ปลาปลาดุกย่างตัวละเจ็ดบาทมันมีที่ไหนเนาะมีแต่ในความฝันแอดนี่แหละ <laughs> ก็เลยอ้าวถ้างั้นว่าฝันนินฝันเกี่ยวกับหวยแน่นอนมันไม่มีอ่ะปลาดุกไม้ละเจ็ดบาท เจ็ดแต่ไม่รู้ก็ให้น้องตีให้แล้วน้องเขาตีมาประมาณนี้เนี่ย แปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดสองเออลืมแปดสองด้วย ลืมเขียนแปดสองให้เขาบอกว่าแปดสองด้วยอืมนี่ ก็ไม่รู้ก็ตีปลาเป็นแปดเนาะมันมีสองตัวก็ตีแปดสองเขาตีประมาณนี้ แต่เจ็ดนี่คือ ที่วงอันนี้แอดตีเองนะอันนี้แอดตี อันนี้น้องสาว น้องสาวตีอันนี้แอดตีแอดจะตีประมาณนี้ อันนี้น้องสาวเขาตีมาให้ แปดแปดแปดสองแปดเจ็ดอืม เมื่อที่แล้วก็ฝันว่าเขาเรียนห้ามาใส่มือเขาก็ตีห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม เขาก็ถูกที่ห้าหนึ่ง แล้วงวดนี้เขาก็ตีประมาณนี้ แปดเจ็ดแปดสอง เดี๋ยวเรามาสรุปโค้งสุดท้ายเอาไว้สรุปโค้งสุดท้ายนะใครจะไปจับ เองก็ได้เอาแคปหน้าจออันนี้ แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้หนึ่งสองสามโอเคแคปไว้ไปดูก่อน เดี๋ยวแอด ขอไปจับดูก่อนว่า เดี๋ยวขอ ว่าจะฝันอีกไหม ศูนย์ อ้าวศูนย์ก็โซนสามสูตรเห็นไหมทุกคนหกกับสามโซนสามสูตร แอดว่างวดนี้ศูนย์น่าจะมาอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าจะศูนย์อะไรแค่นั้นแหละ ถ้าเล่นหลักศูนย์ แต่เพียงแต่ เลขกำลังวันของแอดมันไม่มีแต่มันมีสาม หรืออาจจะตีเป็นเจ็ดศูนย์สามศูนย์อ้าวนี่มันก็ชนกับเลขฝันพอดี เดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดจะมาสรุปให้นะ แอดฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Lottery Channel ด้วย ด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีหวยเด็ดๆเลขเด็ดๆก็มาแชร์กับช่องแอดได้นะคะ แอดจะเอาลงคลิปให้นะ ถ้าใครได้หวยเด่นหวยดังติดต่อมาเลยค่ะ เดี๋ยวแอดเอา ไอ ดี ไลน์ให้ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ